ถ้าจะพูดเกินไปขนาดนี้คืออย่าลืมนะคะ ว่าสิ่งที่หนูมีอ่ะ แม่พี่ก็มีเหมือนกันคอมเมนต์เริ่มแบบเกินเลยไปแล้วใช่
มันคุกคามเกินไปแล้วเออ
ก็คือของแบบนี้ก็ควรจะต้องกลายเป็นตังค์บ้าง ก็ควรจะมีสติในการคอมเมนต์มากขึ้น ไม่ใช่ว่าจะใช้ส่วนล่างคิดอย่างเดียว
เออ
เลือดอาจจะลืมไปเลี้ยงสมอง อาจจะไปเลี้ยงช่วงล่างเยอะเกินไปนิดนึง สัมภาษณ์อาจจะดูไม่จริงจังแต่ที่ในศาลเรียบร้อยละ
อืม อ๋อคือยื่นฟ้องไปแล้ว
ยื่นฟ้องไปแล้ว เดี๋ยวทางพี่ๆทีมไอทีที่เป็นคุณตำรวจสุดหล่อทั้งหลายทั้งแหละนะคะก็น่าจะได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วน่าเจอไอ้พวก
เออ อันนี้
กี่คนนะคะโบ
ลุงโรคจิตนั้นกันเยอะเลย หรือว่าคนละล้านไปเลยให้มันจบๆ
อะไรไม่กลัวเหรอว่าเขาจะไม่มีเงินจ่าย
เอ้า ตอนทำไม่คิด
อ่า
เออ
ตอนจะโดนไม่มีตังค์เหรอคะ
เออ
So sad ปกติก็ไหว้พระอยู่แล้ว ไม่ต้องมาไหว้หนูหรอกค่ะพี่
เออ
กระชงกระเช้าก็มี ช่วงนี้ยังไม่ป่วยไม่อยากได้ หรือว่า
ถ้าเขาร้องไห้อะคะ
ถ้าเขาร้องไห้ก็จะขอยืนดูแล้วก็ชื่นชมสักนิดนึง
อ่า
เพราะคนที่เจ็บไม่ใช่พี่ค่ะ
กลับสู่ข่าวคราว
เออ
อืมที่เราจะ
ซึ่งก็ยากด้วย
ล่าสุด
ฟ้องที่เราจะฟ้ อง AI ภาพตัดต่อ
AI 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 ยังไงเกิดอะไรขึ้น
โคตรจะท้อเลยพี่
อืม
ทำไม
มันแบบ คือแต่ทำบางทีก็ทำให้มันไม่เหมือนกันเลยเนาะแต่ละตัวเสื้อลงเสื้อในอย่างเงี้ย
เขาเอาเราไปตัดต่ออะไรยังไง
มันจริงๆอีเวนต์นั้นน่ะก็คือพี่ๆทุกคนก็ไปแหละ มันคืออีเวนต์งานดรเมคลินิก
อ๋อ
ก็คือ AM International Hospital
อย่า
yeah ซึ่ง
เห็นปะล่ะมันออกเอง
จริงจังจริงจัง หมดแล้ว
เฮ้ยเราจริงจังได้ไม่กี่นาทีหรอก
เออ
ก็คือ มันเป็นตรงที่เราอยู่ตรงหน้า backdrop ของโรงพยาบาล
เออ
และแต่ว่าเขาชุดวันนั้นใส่สีขาว
เออ
สำหรับใครที่อยากจะทราบนะคะ ว่าตรงนั้นเป็นอะไรยังไง
คนที่ใส่ใจ
คือฉันจะไปนั่งใส่บาร์ทำไมตรงที่มีสปอตไลท์ส่องอยู่
เออ
คือแบบแล้วคนก็บอกว่า โห สมัยตั้งแต่แบบนู่นนี่นั่นอ๋อเป็นคนแบบนี้เองเหรอบอกเดี๋ยวนะ <laughs> ไอ้พวกที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> ไอ้พวกที่มาคอมเมนต์อะไรเงี้ย
เออ
ไอ้พวกที่มีตรรกะแบบเนี้ยหรือว่าไอ้พวกที่อยู่ในโซนของไอ้พวก ถ้าใช้คำภาษาดูไอ้พวกเลี่ยนงูนอะเนาะ
เออเออเออ
มันก็จะแบบ
แรง
หนูไม่ได้พูดตรงตัว
พวกมีอารมณ์พวกมีอารมณ์
เออพวกแบบ
ใช่
พวกหมกมุ่นหมกมุ่น
เออบอกมูล
ไอ้พวกหมกมุ่นอะ
เอออันนี้ดีกว่า
แหม ไอ้พวกหมกมุ่นอะมันได้โอกาสพิมพ์มันก็จะพิมพ์
อืมเออ
มันก็หนูก็เลยรู้สึกว่า สมองก็อยู่นี่
อืม
ตาก็อยู่นี่ทำไมถึงคิดได้แต่อะไรอยู่ข้างล่างหมดเลย
อืม อ๋อ
ไม่ขึ้นสูงสักทีสมองก็มีทำไมไม่ขึ้นสูงเลยสักคนอะไรเงี้ย
เออ ไอ้ด่าเขาใช่ไหมอย่ามามองทางนี้เยอะ
ด่า
กังวล
ไม่ด่าหรอกหนูก็ชื่นชมนะเขาก็เก่งนะก็ถือว่าเป็นการใช้
อ๋อ เออ
AI ที่เหมือนมากๆเลย
แต่มันผิดทางไงผิด
มัน มัน
แต่ไม่ใช่อะไร ทำเล็กไปหรือเปล่าคะเนี่ย
คือ
ท
อันนี้คือเพิ่งโดนเลยหรือว่าโดนมานานแล้วโบ
จริงๆมันก็โดนมาหลายครั้งแล้วค่ะแต่ว่าครั้งนี้คอมเมนต์มันเริ่มแบบว่าเกินเหตุไปนิดนึงเริ่มแบบว่าคิดไปเองเริ่มไปแบบ
เออเออ
มันเกินเลยอ่ะ
เออ
ำเขาทำหลายภาพไหมที่เราเห็นที่เราไป เจอ
หนูว่าส่วนตัวหนูเพิ่งเห็น ภาพนี้ครั้งแรกแต่ว่าอันอื่นจะเป็นแบบว่าคลิปแล้วก็เอามาบอกมาพูดประมาณว่าแบบโหยวาสนาคนนั้นวาสนาคนนี้
เออ
ขาวเนาะ
เออ
เนียนเนาะ
อืม
เออ
ว้าวโหบุญพา แม่ให้มา
เออ
เนาะ
อืม
เออ
คือแรกๆหนูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะหนูก็แค่รู้สึกว่ามันก็จริงที่เขาพูดเพราะว่าเราก็สวยเชฟไปจริง
ไหนบอกจริงจัง
ก็จริงจังแต่ก็รู้สึกว่าก็คือถ้าจะพูดเกินไปขนาดนี้คืออย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่หนูมีอ่ะ แม่พี่ก็มีเหมือนกัน
แต่ภาพนี้ใครส่งมาให้อะครับหรือว่ารู้ข่าวมาจากไหน
เรา
คือคนใกล้ตัวแหละเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันคอมเมนต์เริ่มแบบเกินเลยไปแล้วใช่
มันคุกคามเกินไปแล้วเออ
ก็คือของแบบนี้ก็ควรจะต้องกลายเป็นตังค์บ้าง
อ่า
ช่วงนี้เราจะได้ไปบินต่อจะได้ไปต่อยอดกันมีตังค์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อต้องไปค่าตั๋วเครื่อง
อันนี้คือเราได้
ณตอนนี้คือเราดำเนินการ
บิน
ดำเนินการไป
แล้วหรือว่ายังไง
คนทำ
เจอแน่
อ่า
เออ
ไอ้พวกพิมพ์เก่ง
อันนี้
อันนี้
อ่า
คือฟ้องไป
แคปไปหมดไหม
กี่คนดำเนินคดีไปกี่คน
พอไม่กี่คน
กี่ account
จริงๆอะเท่าที่ทำได้เนาะเท่าที่ทำได้เพราะว่าเงินชั่วเนี่ยก็ควรจะเอาเงินตรงเนี้ยไปช้อปปิ้ง
อืม เออ อ่า
อุ๊ยอยากซื้ออะไรดีนะ
อ่า
เออไม่แต่ก่อนอันนี้คือ
อันนี้คือโบจะฟ้องคนตัดโบจะฟ้องคนตัดต่อภาพ
ไม่รับ
หรือว่าคนโพสต์
คนคอมเมนต์คนแชร์คนยังไงบ้างคะฟ้องใครบ้าง
จริงๆถ้าทำได้ก็อยากทำหมดเพราะว่าก็ควรจะมีสติในการคอมเมนต์มากขึ้นไม่ใช่ว่าจะใช้ส่วนล่างคิดอย่างเดียว
อืม อืม เออ
เลือดอาจจะลืมไปเลี้ยงสมองอาจจะไปเลี้ยงช่วงล่างเยอะเกินไปนิดนึง ก็เลยรู้สึกว่า
ช่วงล่าง คนอีสานปะนี่เออ
แหมแล้วค่ะคนอีสาน
เออ
สอเสือสอสางก็คือกัน
เจ้า
อันนี้เราจะจริงจังกันกี่โมงเนี่ย
จริงจังอยู่
เออ
สัมภาษณ์อาจจะดูไม่จริงจังแต่ที่ในศาลเรียบร้อยละ
อืม อ๋อคือยื่นฟ้องไปแล้ว
ยื่นฟ้องไปแล้วเดี๋ยวทางพี่ๆทีม IT ที่เป็นคุณตำรวจสุดหล่อทั้งหลายทั้งแหล่นะคะก็น่าจะได้ดำเนินการเรียบร้อยแล้วน่าเจอไอ้พวก
เออ อัน
กี่คนนะคะโบ
ลุงโรคจิตนั้นกันเยอะเลย
ที่ list ไว้ที่แบบจะฟ้องมีกี่คน
พี่บอลเท่าไหร่ดีคะ
เอาให้พวกเขาแบบสะดุ้งไปเลย
หนูว่าคนละแสนน้อยไป
มูลค่าเมลดาไม่ใช่เท่านี้นะคะ
ใช่้
50
โห จมูกที่ทำมา
คำนวณไปกันเลยเหรอ
ดังที่แบบแก้มาหมอจากตกเตียงแล้วงัดขึ้นมาให้ใหม่ก็
เออ เออ
โหหรือว่าคนละล้านไปเลยให้มันจบ
อะไรไม่กลัวเหรอว่าเขาจะไม่มีเงินจ่าย
เอ้าตอนทำไม่คิด
อ่า
เออ
ตอนจะโดนไม่มีตังค์เหรอคะ
เออ
อืม
so sad
เออ
หลายๆหลายๆเคสเขาจะมาร้องไห้นะเสียใจแล้วใจอ่อนไหมถ้าเห็นแบบนั้นน่ะ
เออ กระเช้าเอาไหมกระชงกระเช้า
เออเขาจะแบบบีบน้ำตรงน้ำตาแล้วนะ
ปกติก็ไหว้พระอยู่แล้ว
อ่า
ไม่ต้องมาไหว้หนูหรอกค่ะพี่
อ่
เออ
กระชงกระเช้าก็มีช่วงนี้ยังไม่ป่วยไม่อยากได้แต่ว่า
า <laughs>
ถ้าเขาร้องไห้ก็จะขอยืนดูแล้วก็ชื่นชมสักนิดนึง
อ่า
เพราะคนที่เจ็บไม่ใช่พี่ค่ะ
โอ้
เออ เออ โบอันนี้เรียกว่าล้างบางไหมเพราะว่าก่อนนี้ไม่ค่อยเห็นโบแบบฟ้องใครจัดการอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ค่อยเห็นโบแบบเวอร์ชันนี้เลย
ก็คือเมื่อก่อนอะอาจจะคิดว่าถ้าพวกพี่แบบเลี่ยนงูนก็อาจจะเข้าห้องน้ำไปซะให้มันจบๆแต่อันเนี้ยหนูรู้สึกว่ามันไม่จบ
เออเออเออ
อืม
คือ พวกเองพูดกันได้ฉันก็จัดการได้เหมือนกัน
อ่า
อย่าเพิ่งรีบลบนะจ๊ะไอ้พวกคลิปที่มันมีนมเนมของฉันไว้อยู่เนี่ยที่เอาไปว้าวเอาไปหูกันน่ะ
เออ พอได้แต่
แสดงว่าหลายคนใช่ไหมโบที่
หรอ
list ไว้ที่เราจะฟ้องหลักสิบได้ไหมหลักสิบคนได้ไหม
เยอะค่ะหนูว่ารอบนี้หนูซื้อบ้านได้เลยอะ
โอ้
โอ้ โห
บ้าน 500 ล้าน
กะรวย
กะรวยรอบนี้แหละ
เออ
อะไรคือจุดแตกหักที่ทำให้โบรู้สึกว่าแบบต้องดำเนินกับ
ที่มันมาแตะเราแล้วทำให้รู้สึกว่าฉันต้องลุยแล้ว
ปกติคุณใจดีตลอดเลย
คือเราอะใจดีมาตลอดแหละค่ะแล้วก็เข้าใจด้วยว่ามันเป็นเรื่องปกติของการที่คนจะเห็นว่าเราเป็นวัตถุทางเพศ
อืม
เราเลยรู้สึกว่าสิ่งนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับใครก็ตามไม่ว่าจะเพศไหนก็ตามคือเขาสวยในแบบของเขาเองอย่ามาเลี่ยนงูนกัน
อืม
คือเก็บไว้ในใจได้ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ไม่จำเป็นต้องเป่าประกาศเพราะว่ามันไม่ดีกับตัวเราด้วยหนึ่ง
อืม
ตัวเขาเองก็ไม่ได้ดูดีขึ้นด้วย
อืม
อืม
มันดูแบบ ไม่เจริญ
อ่
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าต้องเจออะไรแบบนี้บ้างอย่ามา
า
เล่นกับ สิ่งที่เขาเกิดมาแบบนี้
อ่า
มันเป็นสิ่งที่เขามีอยู่กับตัวอยู่แล้วอะรู้สึกว่า
อืม
ต้องโดนบ้างแล้วแหละ
อันนี้คือเราเคลียร์คิวขึ้นศาลรอแล้วเนาะ
อืม
หนูเตรียมชุดสวยๆรอแล้วล่ะค่ะ
อ่า
โล่งขึ้นไหมโบพอจัดการแล้วอะไรเงี้ยแบบดำเนินคดีแล้วอะไรเงี้ยโล่งขึ้นไหม
ฮะ อะไรนะคะ
สบายใจขึ้นไหม
มันก็ยังไม่โล่งหรอกค่ะเพราะว่า มันยังไม่ได้แบบว่า complete 100% เนาะถ้ามัน
เออ
complete ทุกอย่างก็อาจจะโล่งแต่ว่านี่ไม่ได้สร้างศัตรูนะคะเพราะว่าพวกพี่สร้างกับหนูก่อน
อืม
แล้วฝั่งพี่อเล็กว่าไงบ้าง ที่เรา
เดือดไหม
พี่เล็ก โบได้ส่งให้พี่เล็กดูหรือยังก็ไม่รู้
feedback กลับมายังไงบ้าง
เขาก็มีบอกว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเราอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่ามันเราจะแต่งตัวยังไงก็ได้เป็นแบบไหนก็ได้พ่อแม่เรายังไม่ว่าเลยแฟนเรายังไม่ว่าเลยอะไรเงี้ยเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเราแต่งตัวค่อนข้างจะเซฟมากๆอะไรเงี้ย
อืม อืม อ่า
แต่สิ่งที่คุณอยากจะไปเห็นเพิ่มเติมก็ดันไปใส่ AI เพิ่มเนี่ยก็เลยนั่นแหละค่ะก็
อ่า
รอรับหมายศาล
อ่า
ช่องทางมันมีช่องทางไหนบ้างที่เราฟ้องโบคือ Facebook TikTok หรือ IG หรือแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มเลย
ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ เพราะว่า ใน YouTube ก็มี
อ๋อ
ใน Facebook ก็มี Instagram ก็มีบ้างแต่ Instagram จะน้อย แล้วก็จริงๆก็จะมีในX
เออ
ก็มีค่ะ แล้วก็ใน
อืม
มันอ่านว่า Thread เนาะก็มีเหมือนกันคือคอมเมนต์จ้างเลยบางทีก็สนุกกันจนลืมไปว่าคำพูดเป็นเงินได้เหมือนกัน
อืมอืม
อ
เออื
ม
ก็คือไม่ต้องมาขอโทษอะไรทั้งนั้นฉันไม่ฟัง
ไม่รับเนาะไม่รับคำขอโทษ
ก็
ไม่ไก่เกลี่ยไม่อะไรเลย
ไม่ไกล่เกลี่ยทั้งนั้นค่ะหนูรู้สึกว่าอะไรแบบเนี้ยคุยไปก็ไม่เข้าใจหรอกค่ะ เพราะว่าตอนคอมเมนต์เขาก็ยังไม่คิดเลยอะไรเงี้ย
อืม
ตัวพี่เล็กเองก็
น่าจะไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลย
ตัวพี่เล็กเองก็เห็นด้วยกับสิ่งที่เราจัดการใช่ไหม
อืม
เอาจริงๆนะตอนนี้พี่เล็กอะยังไม่ได้เข้ามายุ่งกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่ค่ะเพราะว่ายังไม่ได้คุยกันนางถ่ายภาพยนตร์อยู่
อ๋อ อืม
หนูก็เลยรู้สึกว่าโอเค เรื่องเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของเราด้วยแหละ เราต้องจัดการที่ตัวเองก่อน ถ้ามันจัดการได้ก็จะดีกับตัวเราเอง
เออเออ
อ่ะฝากบอกเขาเลยรอหมายศาลฝากบอกอะไรคนเหล่านั้นมั้ง
อย่าเพิ่งลบคลิปนะคะ อย่าเพิ่งลบรูปนะคะ อะไรที่ตัดต่อหรือว่าเรื่องที่เขียนแต่งขึ้นมาเนี่ย
อืม
อย่าเพิ่งลบนะคะ เก็บไว้ก่อนเนาะแบบ กำลังสร้างบ้านอยู่พอดีเลย อยาก
ไม่
เออ
ได้ตังค์
ถึงเขาลบเราก็เก็บหลักฐานไว้หมดแล้วใช่ไหม
<laughs> แคปไปหมดแล้วค่ะไม่ต้อง
เอ
อ่าไม่ทันเขาเรียกว่าไม่ทันเออลบไม่ทัน
อ
โทษค่ะ
เออ
แล้วใน
อ่ะ
ในเรื่องความปลอดภัยล่ะด้วยความที่เขาพูดถึงในแง่แบบ
จะบิน
อืมคุกคามเรา
อนาจารตรงนี้หนูต้องเพิ่มความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆนะ คนที่เจอตัวหนูอะเขาไม่ค่อยกล้าทำอะไรหนูหรอก เพราะว่าหนูเป็นคนเสียงดัง
อืม
แล้วก็เป็นคนพูด
เออโวยวาย
แบบถ้าใครเข้ามาใกล้เราก็พูดอยู่แล้วอย่างเงี้ยต่อให้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่แบบว่าทำเกินเลยกับเราอย่างเงี้ย
เออ เออ อืม
บางทีอาจจะเดินมาแล้วก็แบบ จับก้นบ้างอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อเหรอ
คุณพี่จับก้นทำไมเนี่ย จับก้นหนูเหรอ
เออ
นุ่มไหม
เออ
ดีใช่ไหมคะ ขอจับคืนบ้างสิ
เออ
อะไรอย่างงี้
เออแล้วแสดงว่าเราเคยโดนคุกคามถึงตัวเบอร์นั้นเลยเหรอ
เค ยมีค่ะบางทีแบบ
ผู้หญิงหรือผู้ชายผู้ชาย
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
อ๋อ
เราคือผู้หญิงบางทีมาจับเราอ่ะ
อืม
เราก็ไม่คิดได้หรอกเราก็แบบ มาจับก้นฉันนะนี่แน่นี่แน่
เออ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 
เราก็ ไม่ให้ได้เปรียบแน่นอนเรา
เออเอาคืน
เราจับกลับ
แล้วผู้ชายที่เขากล้าด้วยเหรอโบ
แล้วผู้ชายอ่ะ
ผู้ชายถ้าเราพูดปั๊บอ่ะก็จะมีพี่ๆช่างหน้าช่างผม
ช่วย
เตรียมตุบตับมันเลย
อ๋อเหรอมีทีมรวบ
มีค่ะมีทีมรวบ
มันโดนอย่างนี้มานานแค่ไหนโบหรือว่าตั้งแต่เข้าวงการหรือเพิ่งมาเป็นช่วงนี้
จริงๆก็ตั้งแต่เข้าวงการแล้วค่ะก็มีมาเรื่อยๆแต่หนูแค่รู้สึกว่าตัวเองจัดการตัวเองค่อนข้างโอเค
อ๋อ อ่า คือด่าอยู่แล้วเป็นสายด่าชอบอยู่แล้ว
ปกติหนูไม่ด่าคนนะคะ
อ่า
โอ้ยจริงป้า
ปกติโบเรียบร้อยจะตาย
ใช่เลยมันจะตายเลยจะช็อก
เหตุการณ์ก็คือตามอีเวนต์ตามห้างอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะตามแบบ
โอ๊ย
บางทีเขาก็เขามาในคราบของแฟนคลับก็มีแบบทำมาเป็น
สถานที่ทั่วไป
อืม
แบบว่าขอถ่ายรูปด้วยอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
moment ที่จับมันไม่ได้จับเอว
อ่าจับก้น
มันจับต่ำไปนิดนึง
เออ
แล้วก็เลยบอกเป็นไงพี่ก้น
อืม
ไปจับหัวเข่า
นุ่มไหมใหญ่ไหมอะไรเงี้ย
เออ
จับตาตุ่มอะไรอะ
แล้วเวลาเรา ถามเขาแบบนี้เขาตอบว่าไงบ้างเขาแบบ
คุณ
เขาก็เหมือนมีจังหวะเจอของเขาอะไรเงี้ยเขาโอ้ไม่ได้ตั้งใจ
อ่า
อ่า
ค่ะอะไรเงี้ย
อ่า
พอเจอแบบนี้บ่อยแล้วคุณแม่ห่วงความปลอดภัยเราขนาดไหนครับ
ก็มี แม่ห่วงอยู่แล้วค่ะแต่ส่วนตัวแม่ก็รู้แหละว่าลูกก็จัดการได้อยู่ประมาณนึงจัดการได้อยู่ประมาณนึงเหมือนแบบที่เจอในห้องน้ำบางทีก็มีมาทักอย่างที่เคยเล่าไปว่าแบบอุ้ยตัวจริงทำไม
อืม อ่าอ่าอ่า
ก็ไม่ได้อ้วนนี่ก็ไม่ตัวใหญ่แล้วก็เดินก้มดูก้นเราอะไรเงี้ยเราก็แบบว่า
อ่า
คุณพี่ยุ่งกับหนูเลยค่ะเดี๋ยวหนูเข้าห้องน้ำนะคะอย่างเงี้ย
มันเวลาเข้าห้องน้ำสาธารณะหรือไปไหนมาไหนโบระวังตัวไหมหมายความว่าเวลาแบบเราโดนอย่างนี้บ่อย
ก็ประมาณหนึ่งเป็นคนเข้าห้องน้ำแล้วก็เรามีทั้งเสื้อทั้งกระเป๋าอะไรแล้วก็ปิดลิปุ๊เนาะเอาไว้
ๆอ๋อ เออ
ปิดลิปุ๊เอาไว้
เออ เนาะปิดไว้
เอ้าพี่ฟังออกเหรอคะ
เขาเข้าใจกันหมดทั้งประเทศเหรอค่ะ
เราเข้าทั้งประเทศแล้วลูก
เออ
เห็นไหม หนูก็ไม่ได้พูดตรงตัว
เออ เรียกมารีได้ AI ยังไม่จับ
ก็ปิดไว้หรือว่าบางทีแบบมองขึ้นข้างบนว่ามีใครชะโงกมาไหมอะไรเงี้ยหรือว่าตอนเราเดินเข้าห้องน้ำมีใครเดินตามเข้ามาไหมอะไรเงี้ยคือเป็นคนระวังแบบเป็นคนมองเห็น360องศาว่าใครทำอะไร
เออ อ๋อ แต่ก็ไม่ได้เป็นคนถึงขั้นแบบระแวง panic อะไรอย่างนี้
ไม่ค่ะไม่เพราะว่าไอคนที่มาดูเราอ่ะมันต้องกลัวเรา
อืม
เออ
อ่ะ
อ่ะความพร้อมหน่อยความพร้อมหน่อยค่ะจะไปต่างประเทศแล้วเธอทำงานจนวัน
ค่ะ
ตรงบินพรุ่ง
จะบินแล้วเนาะ
ใช่ใช่
นี้ใช่ไหมโบ
ใช่ไหมคะ
วันที่11
เอ็ดอ๋อ
วันที่11เดี๋ยวบินเดี๋ยวก็เดี๋ยวมีพี่ๆแฟนคลับไปส่งด้วย
อ๋อโอ้เหรอจะมีแบบ session แบบ hi bye ที่สนามบิน
แปลว่าอะไรนะพี่ไฮบาย
อ้าว นี่เป็นอะไรเนี่ยนี่จะไปเรียนอังกฤษอยู่นะเด็ก
เอ้าก็รู้ยังเราว่าทำไมถึงไปเรียน ก็ต้องไปเรียนไง
แบบว่าเออเป็นแบบ moment เล็กๆแบบ bye bye อำลาเออ
Hi bye bye อ๋อ Hi bye bye
เป็น fan benefit fan benefit ไง
หนึ่งต่อหนึ่งไหม
ไม่ถึงค่ะแต่วันนี้ถือว่าเป็น first time นะโอ้ย my first time
อ๋อ first time ครั้งแรก
ใช่เป็นการแบบว่าถ่ายรูปแล้วก็นั่งคุยอ่ะ
อ่า
อ๋อเหรอ
หนูไม่เคยทำแบบนั้นกับพี่แฟนคลับเลยเพราะส่วนใหญ่เขาก็จะแบบไม่ค่อยคุยเขาจะถ่ายคลิปเราอะไรเงี้ยเราก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ เออเออ
เราถามเขาเขาไม่ได้ถามเรา เขาก็เขินๆนี่เป็นครั้งแรกเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็น่าจะมี feel นั้นละค่ะ
เออ
ใจหายไหมคะอีกแค่ไม่กี่วัน
อืม
ไปละ2 เดือน
หนูอาจจะไม่ใจหายแต่แม่ใจหายแน่ๆใช่เพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยแบบตื่นเต้นกับการแบบไปต่างประเทศสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็ไปทำงานบ่อย
อ่า อืมอืม เออ
จากอ๋อนึกว่าคุยกับหนู
ไม่ ไม่
ไปแล้วกลัวแม่ร้องไห้ไหมอะโบ
ระแวง บูลลี่ไปหมดเออ
ฮะ
กลัวแม่ร้องไห้ไหมเราไปแม่แบบ
แม่ต้องคิดถึงแน่ๆ
เออ
อืม
เลย
ก็คงร้องไห้ทั้งคู่แหละค่ะแต่ก็อาจจะเป็นแบบ
เออ
feel กลืนน้ำลายกลืนน้ำตากลืนทุกอย่างเข้าไปอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยแบบแสดงอาการสักเท่าไหร่
เออ เออ เออแต่2 เดือนก็แป๊บเดียว
จริงๆเร็วมากเลยนะ เพราะว่าใน2
เออ
เดือนเนี่ยค่ะอาทิตย์2 อาทิตย์แรกเนี่ยก็คือผู้จัดการพี่เบิ้มกับทีน่าไปด้วยก่อน
อ๋อ
เพื่อเกิดเหตุการณ์อะไรแล้วยืนเอ๋ออยู่กลาง
อ๋อ
เออเออเออ
ลอนดอนก็จะได้มีคนช่วย แล้วก็ช่วงกลางๆเนี่ยก็จะมีอ่ะน้องเทศหนึ่ง
อ่า
อ๋อ
อ่ามีเพื่อนละ
น้องเทศไปอยู่ที่ลอนดอนแล้ว
อ๋อ
ก็เราอ่ะไม่เหงาแล้ว แล้วก็มีเพื่อนที่ไทยที่จะบินมาดูบอลด้วย
ปลายเดือน
อ่า
ก็เลยแบบกูไม่ได้พูดแล้วภาษาอังกฤษ
ไม่เราก็พูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนเราที่นู่นสิ
เอาลองพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนสิ
ฮ
มันต้องฝึกนะ
ใช่ใช่ก็ต้องฝึกแล้วก็เดี๋ยว2 อาทิตย์สุดท้ายพี่เล็กก็ตามมา
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่า
ไม่ได้อยู่คนเดียวเลยสักที
น่าจะไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ที่โรงเรียนก็มีน้องที่เป็นน้องคนไทย
เออ อีก
5 คน
เออ
โอเคไม่ได้พูดละ
ก็เลยว่า เอ๊ะ
จะได้ไหมเนี่ย
น่าจะพูดไทยเลยล่ะหนูว่า
กลับมาไทยชัดกว่าเดิม
ใช่
เออ
ได้เปลี่ยน
บรรยากาศ
เหมือนไปพักร้อนเนาะเหมือนไปพักร้อน
เออไม่เป็นไรเนาะสองเดือน
อันนี้เคลียร์งานอันนี้เคลียร์งานไว้เรียบร้อยหมดแล้วเนาะพร้อมบิน
เคลียร์เรียบร้อยค่ะ แต่จริงๆ เหมือนจะมีงานที่ต้องบินกลับมาทำด้วยเป็นแบบถ่าย
อ่า
แต่ก็ไม่แน่ว่าจะได้ไหมหรือว่าอะไรยังไง ต้องรอดู
อ๋อ confirm
ใช่
แต่ก็สามารถถูกไหมล่ะที่เราบอกว่าเรากลับมาได้
ก็ทำได้ก็ทำได้ค่ะ ซื้อตั๋วให้หนูดี
เออ งานถ้าค่าตั๋วคุ้มค่าตั๋วก็มา
ใช่
แล้วช่วงนี้คุณเล็กติดถ่ายหนังพรุ่งนี้เขาเคลียร์คิวไปส่งปะ
เคลียร์ค่ะ
เวลา
เพราะว่าเขาถ่ายวันนี้วันพรุ่งนี้แล้วก็11ก็เดี๋ยวมาส่งเพราะมันช่วงเช้าช่วงเช้าด้วย
อ๋อ
ตอนเย็นก็ไปทำอะไรก็ได้
2 เดือนที่จะมีที่จะเกิดขึ้นคาดหวังกับภาษาขนาดไหน
โอ้โห
จะได้แบบประมาณไหนเลเวลไหนดี advance ไหน
เอาจริงๆนะ แค่ สั่งกับข้าว ฟังเขาเข้าใจว่าเขาพูดอะไร
ก็ดีแล้วเป็นบุญแล้ว
ก็บุญแล้วพี่ <laughs> เพราะว่า สำเนียง British accent มันยาก
อืม
มันค่อนข้างจะแบบโอโอกลมๆแบบ
เออเออเออ
ช็อตช็อตช็อตไปหมดอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ จะได้เร็วได้ช้านี่คือขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเลยของหนูในตอนเนี้ย
ถือเป็นประสบการณ์เนาะ
ใช
หรือจะไปสั่ก5 เดือนดี
ไม่ต้องทำมาหากิน <laughs> จริงๆจริงๆตอนแรกวางไว้สี่แต่ก็แบบ
2 เดือนดีกว่า
ไม่อยากคุยกับเราแล้วหรอ
ไม่
รีบค่ะเดี๋ยวเธอมีไทยอื่นต่อ
ลูกค้าลูกค้า
อ๋อนั่นแหละค่ะ
เออโอเค
โอเค
รอบหน้ามาคุยใหม่นะ
เดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะคะ
เอาไปว่าเดี๋ยวค่อยถามตอนหลังกลับมาดีกว่าเพราะว่าเรื่องไปเรียนอยู่อย่างนั้นทุกรอบ